สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชองค์นาคาธิบดีลำดับที่ 6 และพระชายาอัญญารินทสินีเทวีนะคะ รวมถึงเป็นผู้สื่อสารนำธรรมะดีๆขององค์เสด็จพ่อองค์เพชรหรือท่านเทวดากายเพชรมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าทำไมบางครั้งเนี่ยอยู่ดีๆเราร้องไห้อะนะคะ เกิดการร้องไห้เหมือนกับอัดอั้นตันใจขึ้นมานะคะ หรือบางทีก็ไปอยู่ในสมาธินั่งสมาธิอยู่ก็แบบความคับแค้นมันมาจากไหนก็ไม่รู้แบบระเบิดอารมณ์ร้องไห้นะคะ คือคนเราเกิดมาผ่านความเจ็บปวดนะคะ มาหลายภพหลายชาติ บางชาติเราก็ได้ดั่งใจนะคะ คือแม้แต่ในชาติเดียวกันก็ตามนะคะ ความคับแค้นใจความไม่ได้ดั่งใจในเรื่องต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องความรัก อาจจะเป็นเรื่องเงินทอง อาจจะเป็นเรื่องของความสามารถอะไรบางอย่างที่เราพยายามแล้วเราไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ คือสะสมอารมณ์เหล่านี้ไว้เยอะมาหลายภพหลายชาตินะคะ เวลาเกิดใหม่เนี่ยนะคะ มันมีกรรมที่ล้างระบบนะคะ reset ระบบจิตนะคะ แต่ว่ามันล้างได้แค่เล็กน้อยนะคะ อาจจะจำเรื่องราว detail ที่เป็นปกติของวิถีชีวิตเนี่ยอาจจะจำไม่ได้นะคะ เรื่องราวจำไม่ได้ แต่ว่าความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกที่ฝังแน่นนะคะ พวกนี้มันเอาไม่ออกนะคะ มันจะอยู่ใต้จิตสำนึกกันนะคะ บางทีเนี่ยที่เขาไปสะกดจิตหรืออะไรนะคะ แล้วความคับแค้นใจหรือเรื่องราวความทรงจำที่เป็น point หลักๆของความทรงจำณชาตินั้นๆนะมันโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะคะ ก็คือแบบเพราะทุกอย่างเนี่ยจิตเป็นตัว memory นะคะ แต่ถึงเกิดใหม่มานะคะ ทุกๆอย่างความทรงจำจริงๆแล้วเนี่ยมันยังอยู่ที่จิตนะคะ ทีนี้เนี่ยก็มันไม่แปลกนะคะที่เราจะจำอดีตชาติไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างสมมุติว่า 7 ปีที่แล้วเราทานข้าวกับอะไรเรายังจำไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเรื่องราวสำคัญสำคัญนะคะ คือบางแม้แต่บางคนเนี่ยยังจำไม่ได้เลยว่าเลิกกับแฟนคนนั้นที่เจ็บปวดมากๆ ตอนนั้นอะที่เลิกกันอะเจ็บปวดมากๆเลยนะคะ แต่ทีนี้เวลาผ่านไปหลายสิบปี ยังจำไม่ได้เลยว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดปีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจำ point หลักๆได้ว่าจำได้นะว่ามันเจ็บปวด แต่ว่านึกถึงความเจ็บปวดนั้น ความเจ็บปวดนั้นไม่ได้กลับมานะคะ เพราะว่าเนี่ยเราไปด้วยการนึกคิดนะคะ แต่ว่าเวลาที่แต่ว่าถามว่าไปนึกถึงแล้วไม่เจ็บปวดแล้วเนี่ยนะคะ ถามว่าความเจ็บปวดนั้นนะบางทีมันก็ยังอยู่นะ แต่ว่ามันจำชื่อเรื่องไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันอาจจะถูกชะล้างด้วยกาลเวลา แต่ว่ามันไม่ได้ถูกชำระล้างเหตุนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ามีสามีคนใหม่ ขอโทษค่ะ มีแฟนคนใหม่นะคะ ก็อาจจะยังถ้ามีแฟนคนใหม่นะคะ แล้วก็ถูกขัดใจอีกนะคะ อย่างเงี้ยหรือว่าทำให้ถูกทำให้ผิดหวังอีก ก็อาจจะเจ็บปวดอีก ถ้าเหตุมันถูกชำระเนี่ย การผิดสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่มากระทบและทำให้เราผิดหวังเนี่ย เราจะไม่ผิดหวังแล้ว เพราะเหตุมันยังอยู่นะคะ เพียงแต่แค่เปลี่ยนคนเปลี่ยนเรื่องราวใหม่แค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นไปได้นะคะ ที่อยู่ดีเราเหมือนกับไปโดนอะไรกระทุ้งมาก็ไม่รู้นะคะ แล้วมันไปสะกิดต่อมความทรงจำอันอยู่ห้วงลึกของจิตใจจนทำให้เราแบบเหมือนกับว่าร้องไห้จากห้วงจิตขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นสัญญาเก่า อาจจะไปดู หนังรักข้ามภพนะมันโอ้โหทีนี้แบบพลั่งพลูขึ้นมานะคะเหมือนกับรอคอยความรักที่โหยหาอะไรบางอย่างนะมันก็เป็นไปได้นะคะคือทุกอย่าง ในสังสารวัฏนี้เป็นไปได้หมดนะคะแต่ว่าการเข้าไปค้นหาเนี่ยนะคะความรู้สึกในพระพุทธองค์ไม่ได้ให้ไปหาอย่างนั้นถ้าบางทีแบบต้องไปหาความรู้สึกคือต้องไป ข้ามไปอดีตชาติหรืออะไรเพราะพุทธองค์ก็ไม่ได้ให้เราแก้ปัญหาความรู้สึกตรงนี้ด้วยอย่างนั้นโอเคมันอาจจะสร้างความทั้งความสงสัยเพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดเพราะอะไรนะคะความอารมณ์ใหม่เนี่ยสร้างความสงสัย ให้เราอย่างเงี้ยนะมันก็เลย เราบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเราก็อาจจะไป พยายามที่จะ ระงับทุกนี้ทุกนี้อาจจะมาจากความสับสนสงสัยว่าทำไมถึงเกิดอยู่ดีไปโดนอะไรมาอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะดับทุกข์ผิดวิธีแต่ถ้าเกิดเป็นพระพุทธองค์พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรา เจริญสติปัฏฐานนะคะก็คืออารมณ์ใดเกิดขึ้นก็คือให้เข้าไปรับรู้ถึงอารมณ์เหล่านั้นตามความเป็นจริงนะคะเท่านั้นเองนะคะก็คือมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างทุกหนอร้องไห้หนออัดอั้นหนอเสียใจหนอสงสัยหนอสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นตามหาหนอควานหาเรื่องราวก็หาหนอหาหนอหาหนอคือจับที่อารมณ์ความรู้สึกแล้วก็การกำหนดรู้เข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะให้จิตระลึกรู้ว่าจิตจะระลึกรู้อารมณ์ตามความเป็นจริงนี่คือวิธีแก้เกมนะคะแก้เกมอะไรแก้เกมจิต จิตที่เคยชินกับการที่จะไปแสวงหาการดับทุกข์ผิดทางเนี่ยมันทำให้เราเกิดนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะออกก็คือเราไม่ไปปรุงแต่งต่ออารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็แค่รู้ว่าอ๋ออารมณ์นี้เกิดอารมณ์นี้เกิดเพราะความเป็นจริงแล้วอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นได้ดับได้เนี่ยอันเนี้ยเรากำลังจะมาดูอย่างนี้นะคะเพื่อถอดถอนอุปาทานเราจะได้ไม่ปรุงแต่งต่อยอดนะคะแต่มันไม่ได้ถอนกันง่ายๆพูดดูเหมือนง่ายนะคะแต่จริงๆการที่จะเข้าถึงสภาวะธรรมเนี่ยมันยากโอเคงั้นพี่เมย์ก็ขอตอบคำถามนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ ใครชอบคลิปแบบนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วด้วยนะคะงั้นก็ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ